สวัสดีครับพบกับ YouTube ช่างต้อมแทรกเตอร์ครับ ก็คลิปนี้พามาดูหลังคารถ TT 3.50 ครับ หลังคา เอาให้มันยื่นๆแบบนี้นะครับ เหยียบไปด้วย เดี๋ยวเราก็ดึงคันน็อตขึ้นไปด้วย ทางนั้นเหยียบไว้ด้วยนะ เหยียบไว้ด้วย ถ้าเราไม่ดึงขึ้นมันจะแหงนลง มันดูไม่สวย อันนี้ก็เป็น รุ่นใหม่ครับ เป็นรุ่นพัดครับ 3.50 พัด ก็ยังไม่รีวิวแล้วครับ จะรีวิวหลังคาก่อน <laughs> เดี๋ยวรีวิวหลังคาให้ดู เดี๋ยว รุ่นพัดนี่ จะ ต่างจากรุ่นธรรมดานะครับ รุ่นพัดก็จะ เสียงอาจจะ ไม่เหมือนเดิมครับเสียงจะนิ่มกว่าครับ ก็สวยกว่าครับ ก็รถใหม่เนาะธรรมดาแหละสวยธรรมดา ก็มีตัวนี้มาด้วยครับรุ่นพัด กระจัง ล็อกแน่นเลย เดี๋ยวเราประกอบโครงเสร็จเราจะเอาตัวนี้ใส่ เอาหลังคาใส่ พลาสติกใส่ ยงมาหลายอันเถอะ <laughs> ใส่ซ้อนเลยเหรอ
ครับแถม
แน่นแล้วป่ะ นั่นครับตัวนั้นยังไม่แน่น อันแน่นเลย นี่ก็เป็น เด็กฝึกงาน สองคนครับ ทีนี้เราประกอบโครงเสร็จเราก็จะเอา หลังคาครับพลาสติกใส่ เป็นพลาสติกแข็งครับ พลาสติกแข็งไม่แตกง่าย นี่เราจะมาวางตรงนี้ครับ วางแล้วก็เจาะรูใส่ครับ ถ้าเราจะใส่รูนี้ ไม่ตรงครับ ต้องเจาะรูใหม่ครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันครับทำไมเขาไม่ทำโครงหลังคาไม้มันตรงรูครับ เราจะได้ไม่ต้องเจาะใหม่ อันนี้เรามาต้อง มาเจาะใหม่ครับ เราต้องเจาะใหม่นะครับ เราต้องหาตำแหน่งดีๆแล้วก็เล็งดีๆครับอย่าให้มันเป๋ ก็เจาะใหม่ นี่ครับเดี๋ยวถ่ายให้ดูเรื่อยๆเดี๋ยวตอนเจาะจะถ่ายให้ดูครับ ขออนุญาตประกอบครับ ไปเราเจาะรูหลังคาครับ เจาะตรงๆยืนทางนี้นี่มายืนดีๆมายืนทางนี้ดีๆมายืนให้มันตรงๆ มันจะได้ตรงๆถ้าเรายืนเช็ค นะ เราโครงหลังคาขึ้นแล้วก็ม้างครับ ม้างเราก็เจาะรูครับ อาจจะเสียงดังหน่อยครับก็ขออภัยด้วยครับ เราเจาะเสร็จแล้วก็จะยกหลังคาขึ้นครับ สวยแน่นอนครับแต่ราคาไปก็ดูดันแน่นอน ต้องให้ดูให้เพื่อนด้วย โอเค ครับ ต่อไปเราจะยกหลังคาขึ้นครับ หลังจากที่ใส่หลังคาเสร็จครับ ติดน็อต เราต้องเจาะใหม่นะครับ เพราะว่าหลังคาจะไม่ตรง รูเดิมของรถครับ รูเดิมที่เขาเจาะมาครับ เราต้องมาเจาะใหม่ครับ เจาะใหม่เราก็เล็งให้มัน นี่ครับให้มันเข้ากับดู ของบังโคลนครับ ครับให้มันเข้ากับดูของบังโคลน ครับรอเลยครับ ใส่หลังคาไปครับมันก็ดูใหญ่ถึกขึ้นบึกบึนขึ้นมาครับ ครับ รุ่น plus ก็จะเป็น ท่อหุ้มครับ มีลวดหุ้มมาด้วยครับ มีตะแกรงหุ้มมาด้วย เสียงจะนิ่มครับ เสียงจะไม่เหมือน 3.50 รุ่นเก่าครับ อันนี้ก็เป็นรุ่น plus ครับ ครับเสียงจะไม่หอบครับเสียงจะเหมือน TT 4.65 ครับ แล้วก็ TT รุ่น 55 ครับ เสียงคล้ายๆกันครับ ไม่ยบองครับ กระจังหน้าก็แล้วแต่เราจะเลือกสีครับ เราจะเป็นโทนสีไหนครับ บางคันก็เป็นโทนสีเหลืองแล้วแต่เลือกครับบางคัน บางคนก็ เอาเป็นโทนสีดำครับ จัดให้ได้ครับ ครับมือเต็มๆครับ หล่อจัดเลยครับ สวยมากครับ ใส่ หลังคา ใส่กระจังหน้าไปครับ แล้วก็ตัวครอบ ฝากระโปรงครับ ใหญ่เลยครับ ดูบึกบึนครับสวยงามครับ ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะรีวิวให้ดูครับ ว่า มันแตกต่างกันแบบไหนครับ กับ 3.50 รุ่นเก่าครับ ข้อดีก็เวลาโดนมีกิ่งไม้เนาะ ครับตัวนี้จะช่วยได้ครับจะไม่โดนไฟง่ายๆแล้วก็ตัวนี้ ตัวลวดเส้นนี้ก็กันได้ครับมันกันกิ่งไม้ได้ แต่เป็นรุ่นเก่าๆแต่ก่อนจะไม่มีตัวนี้ครับมันจะเป็นตาตัดมาแบบนี้มันจะโล่งครับ มันอันตรายครับแบบนั้นถ้าแบบนี้ดีครับ ครับ ดูด้านข้างครับ ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะบอกสเปคครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามให้ช่องช่างต้อมแทรกเตอร์เลยครับสำหรับคลิปนี้จบไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ